ชกได้ไหมครับตรงนี้ชกได้เลยนะครับตรงนี้ โอ้ยเหนื่อย ถ้าเป็นหนุ่มกว่านี้สักหน่อยกองบานนี้กองแล้ว ขอพักสักแป๊บนึงครับ อ้าวทีนี้ เรามาดูล่อเป้ากันนะครับล่อเป้า ล่อเป้า ต้องขออ่านโพยครับวันนี้
เพื่อให้หายเหนื่อยเร็วขึ้นปรบมือให้คุณครูสักครั้งครับ สุดยอดจริงๆครับ
จะล่อเป้านะครับ ลูกไม้พม่ารังขวาน แล้วต่อพันลำนะครับ เปิดสับสันแขน ยัดเข่าหลัง เหวี่ยงแข้งหลังฟาดสันแขนสับสันแขนปัง เอาทำ ทำ ให้เกิดความคล่องตัวนะครับ อ้าวลูกไม้พิงแข้งชกท้องน้อยต่อพันลำอีกเช่นกันนะครับ อ้าวสืบพิงแข้งชกท้องน้อย ก้าวงัด เหวี่ยงสั้นถอนขาเหวี่ยงแข้งหลังเหินสับสันแขนปังเห็นไหมครับ อ้าว เอาเลย อ้าวทำ ปัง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  อ้าวทำสืบพิงแข้งชกน้อยก้าวงัดเหวี่ยงสั้นถอนขาเหวี่ยงข้างหลัง เหินสับสันแขน อันนี้เขาสับชุดกันนะครับ อ้าว อ้าวต่อ ลูกไม้พระรามเดินดงต่อพันลำนะครับ ยกเข่ารับสลับเหลี่ยม เหินยัดเข่าหลังสับสันแขนงัดหมัด พัดมาลาจูบศอกเหวี่ยงศอกสะบัดหัวเหวี่ยงข้างหลังอ่าลูกนี้เขาสำคัญของชยานะครับลูกสำคัญนะครับ อ้าวยกเข่ารับสลับเหลี่ยม เหินยัดเข่าหลังสับสันแขนงัดหมัดพัดมาลาจูบศอกเหวี่ยงศอกสะบัดหัวเหวี่ยงข้างหลังปัง เห็นไหมครับ อ่า ล่อเป้าจบไปแล้วนะครับทีนี้เราดูการออกอวัยวะแบบชยานะครับ เห็นไหมครับ ขาผมนี่บวมเลย เตะเมื่อกี้นะฮะเจอศอกเข้าไปนี่บวมเลย อ้าวยืน ทำตามก่อนนะทิ่ม ก้าวกระแทก เหวี่ยงข้างหลังเหวี่ยงข้างหลัง ทิ่ม ก้าวกระแทก เหวี่ยงข้างหลังเหวี่ยงข้างหลัง กลับตัว ทิ่ม ก้าวกระแทก ยัดเข่าหลัง เหวี่ยงข้างหลังฟาดสันแขนสับสันแขน กลับตัว ทิ่ม ก้าวกระแทก ยัดเข่าหลังเหวี่ยงข้างหลังฟาดสันแขนสับสันแขน กลับตัว ทิ่ม ก้าวเหวี่ยงสั้น ยัดเข่าหลัง เหวี่ยงข้างหลังฟาดสันแขนเหวี่ยงศอกเหวี่ยงศอก กลับตัว ทิ่ม ก้าวเหวี่ยงสั้น ยัดเข่าหลัง เหวี่ยงข้างหลังฟาดสันแขนเหวี่ยงศอกเหวี่ยงศอก กลับตัว ทิ่ม ก้าวทัดมาลา ก้าวจูบศอกก้าวเหวี่ยงศอกยัดเข่าหลังเหวี่ยงข้างหลังเหินสับสันแขน เห็นไหมครับให้เกิดความคล่องตัวนะครับกลับตัว ทิ่ม ก้าวทัดมาลา ก้าวจูบศอก ก้าวเหวี่ยงศอกยัดเข่าหลังเหวี่ยงแข้งหลังเหินสับสันแขน กลับตัวเอาท่าสุดท้ายนะครับ ฉักขาหลังเหินยัดเข่าหลังเหินฉักสลับขาขยบที่มาหน้าเหินเหวี่ยงข้างหลัง เห็นไหมครับมีการเหินแล้วนะครับกลับตัว ฉักขาหลัง เหินยัดเข่าหลัง เหินฉักสลับขา ขยบที่มาหน้าเหินเหวี่ยงข้างหลัง ปังจริงๆมันมีเยอะกว่านี้เยอะมากนะครับแต่เราเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ทีนี้ คาดว่าทุกท่านเนี่ยคงอยากจะรู้ว่าการป้องกันตัวของมวยไชยาเนี่ย